ส้มเด็กใหม่นะคะ เก็บมาเลี้ยง นี่ กลัวน้องโดนรถทับไปเอามาเลี้ยง นี่หนูชื่อทองส้มค่ะแนะนำสาวๆนี่ทองส้มนะคะ เด็กเก็บมาเลี้ยง อันนี้จิ้มลิ้มนะคะ น้องของโชคดีนะคะ ไม่ค่อยยอมให้จับหน้าตาสวยมากเลย หนูจิ้มลิ้มค่ะ หนูชื่อจิ้มลิ้มค่ะ จิ้มลิ้มไม่ยอมให้จับ น้องสาว หนูชื่อโกโก้ค่ะ โกโก้ก็อายุเท่าโชคดีนะคะ แต่ว่ายังดูเด็กอยู่เพราะโกโก้ติงตองนะคะ โกโก้ขี้เล่นนะคะ โกโก้ โกโก้ โกโก้ขี้เล่นนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย โกโก้เนี่ยน่านะ น่านะ หนูชื่อโกโก้ค่ะ เช้าช่วย ไหนน่ารักทำไงลูกน่ารัก น่ารัก นี่น่ารักแล้วเหรอ ต้องข้างล่างพื้นเย็นๆเขาจะลงไปกิ้งเลย โกโก้จัง หนูชื่อโกโก้ค่ะ หนูชื่อโกโก้ค่ะ